สวัสดีชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับต้องช่องนะครับผม ตั้มหล่วยหล่าย chanel นะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมามักดำครับผมมายังงัวนะครับก็งัวกะของเฮากะทำการมาเล่นน้ำนะครับผมนะครับผม วิธีเบิ่งงัวนะครับผมว่ามีลูกบ่มีลูกนะครับผมก็เบิ่งหางมันนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นี่บ่ค่อยมีลูกนะครับ เพราะว่าหางมันติดมันติดอวัยวะเพศของเขานะครับผม ถ้าแบบสิมีลูกอีหลีเขาสิแบบ เบี่ยงจั่งซี้นะครับบ่แม่นเบี่ยงขี้เด้ออันนี้ก็ขี้ออกแล้วครับผม อันนี้ อันนี้นี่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 ครับ นี่ เห็นบ่อันนี้นี่มีลูกแน่นอนครับ นี่ครับผม อันนี้ก็งัวเราก็อายุหลายแล้วนะครับ ก็ได้ทำการเอ่อพักผ่อนนะครับผมงัวเราก็มีการพักผ่อนนะครับก็มีคอกฟางนะครับผมก็น้องชายก็ทำการอ่าเลี้ยงนะครับผม ปลูกหญ้าปลูกแพไว้นะครับอันนี้ก็แล้วก็ตารักตารักนะนี่งัวน้อยก็มีนะอ่าช่วงนี้งัวราคาถูกนะครับผมราคาถูกก็อ่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมในฟาร์มของเราก็ถ้าแม่นไล่เบิ่งก็ได้บ่กี่แสนนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ครับผม อันนี้กินได้นะครับผมพันธุ์ตัวนี้นะนี่เห็นว่า เอ็กซ์ แอล เก้า นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นในเบิ้งนี่นะครับ ผมขึ้นแล้วเด้นี่ปึ๊บเห็นไหมอ่าขึ้นปึ๊บขามันแต่ว่าผมเซ็กซี่นะครับผมเลยใส่ปลานะนี่นะครับ มีหลายตัวนะครับผม จับได้เกือบทุกตัวนะครับผมนี่ครับขายาวนะครับผม ตัวนี้ อืมแต่หักเนาะครับเลี้ยงไปก็บ่อยากขายนะครับผม บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศมื้อนี้นะครับผมก็เป็นตาม่วนตาโฮตาแซวนะครับผมก็เฮาก็ได้กางมองนะครับคนกางมองเนาะนี่ครับมองก็สิโป้แหน่จักหน่อยนะครับมื้อนี้อ่าอ่าอ่าสบายดีเนาะนี่ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับมื้อนี้ครับผมบรรยากาศดีครับดีนะครับผม โอ้ยเสียงเขากะ เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เอาไว้ซ้ำนี้นะครับผมบรรยากาศนะครับผมพี่น้อง